ก็สวัสดีครับก็วันนี้เราไปปัจฉิมที่มหาวิทยาลัยกันนะครับผม เดี๋ยวนี้ต้องไปวัดชุดคุยด้วย เดี๋ยวเราจะออกหลังสวนกันนะเราจะไม่ออกข้างหน้า นี่ก็ดีลองย้ายตำแหน่งมึงตำแหน่งใหม่ๆนะครับผม จากลองเทสมาเสียงก็ค่อนข้างโอเคนะเวลาวิ่ง เร็วๆแล้วลมมันไม่ค่อยเข้าไมค์เท่าไหร่นะครับ นี่เมื่อเช้าก็เอารถไปวิ่ง <coughs> เอารถไปวิ่งวอลมารอบหนึ่งแล้ว เครื่องกำลังแบบอุ่นๆเลยตอนนี้ เนี่ยคลิปวิดีโอผมลองถ่ายเป็น 5.3K แล้วก็เอาไป reframe เป็นเขาเรียกยังไงอะ เอาไปลง YouTube แล้วมันได้แค่ 4K อะ ผมว่าภาพมันก็สวยอยู่นะ ครับ ค่อนข้างโอเคเลย ภาพมันพอมันไป reframe เป็น 4K ใช่ไหมผมมองว่ามันภาพมันละเอียดกว่า แต่ถ้าอีกหน่อยมันลงเป็น 4 เอ้ยลงเป็น 5K ได้ผมว่ามันก็น่าจะสวยขึ้นนะ มีเขาทำไอ้นั่นอยู่ทำถนน ชึบ หมู่บ้านตัดผ่านนะครับ ก็ไม่ได้ไปมอในรอบประมาณกี่เดือนนะ เพราะผมไปมอรอบสุดท้ายก็เดือนมีนา อันนี้ก็จะเดือนมิถุนาละ แล้วออกถนนใหญ่แล้วครับผม ไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมเดินทางต่อก่อน